อันนี้เราจะเกิดเป็นการร้องรายวันใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุด คุณเรืองไกร ร้องให้ตรวจสอบนายกแพทองธาร ประเด็นชวนคณะรัฐมนตรีวันถ่ายร่วมหน้าทำเนียบทำมินิฮาร์ทกระทบความน่าเชื่อถือศรัทธาประชาชน ถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ฮะ
นี่ค่ะวันนั้นที่ถ่ายรูปหมู่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ดูคลิปสิดูคลิปก่อน
สื่อมวลชนทุกคนอยู่ประจำจุดก่อนนะคะทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะ มินิฮาร์ทค่ะสักครู่นะคะ ดีค่ะท่านนายก อีกครั้งค่ะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขาว
ก็จะมีเสียงไม่แน่ใจว่าใครอ่ะบอกว่าไม่ได้
เห็นท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูนท่านก็เหมือนกระซิบบอกเหมือนกันนะคะ
ว่า
บอกท่านนายกอะค่ะบอกชุดขาวเมื่อกี้อ่านปากดูอะค่ะ เหมือนท่านไม่ยกมือขึ้นมาแล้วท่านก็พยายามจะบอกคุณแพทองธาร
รัฐมนตรีว่าการศึกษาใช่ไหมไหน
เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ
มีคุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีพลังงาน คุณเพิ่มพูน
นี่ค่ะไม่ได้ชุดขาวไม่ได้
ก็คงจะฟังบอกต่อมาจากใครหรือเปล่าหรือท่านขึ้นเองเลย
ค่ะ
ฮะ ตกลงร้องผิดจริยธรรมร้ายแรงเหรอ
คุณเรืองไกรร้องเรื่องนี้ค่ะบอกส่งหนังสือไปถึงปปช.ทาง EMS แล้วให้ปปช.ตรวจสอบคุณแพทองธารว่ามีพฤติการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17 ข้อ 21 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 หรือไม่แล้วก็ต้องส่งศาลฎีกาพิพากษาด้วยนะคะว่าจะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปตามมาตรา
ตลอดชีวิต
ใช่ตามมาตรา 235 วรรค 4 หรือไม่ คือคุณเรืองไกรบอกว่าอันนี้ย้อนความไปสักนิดนึงมันมีเรื่องเก่าก็คือเมื่อวันที่ 30 สิงหาปปช.เนี่ยมีหนังสือมาขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมกรณีที่คุณเรืองไกรกล่าวหาสสเพื่อไทยดูฟุตบอลจากเว็บเถื่อนนะคะซึ่งได้ตอบไปในหนังสือว่าขอให้ถามรายละเอียดจากคุณแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วต่อมาวันที่ 7 กันยาก็คือสดๆร้อนๆเลยเนี่ยค่ะก็คือเรื่องมินิฮาร์ทนี่แหละตอนที่กำลังถ่ายรูปหมู่มันตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเรื่องนี้คุณเรืองไกรบอกมันนึกถึงตอนที่ปปช.ตรวจสอบสสมงคลกิจอะค่ะที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องโฟคิงอะ
ไม่ได้ลา
รวมถึงเรื่องการไปชู3 นิ้ว
หรือลาไม่แน่ใจ ชู3 นิ้ว คุณมงคลกิจโดนปปช.ตรวจสอบคดีจริยธรรมกรณีไปชู3
แล้ว
นิ้ว
ค่ะ
ในม็อบไม่ใช่เหรอ
ซึ่งคุณเรืองไกรบอกว่าปปช.มีมติว่าของคุณมงคลกิจเนี่ยเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17
ชู3 นิ้วกับชูมินิฮาร์ท
ค่ะ
มันเหมือนกันเหรอ
คือคุณเรืองไกรก็เลยโยงเข้าด้วยกันบอกอ้าวกรณีสสดูฟุตบอลจากเว็บไซต์เถื่อนใช่ไหมคะกรณีสสไปดูภาพยนตร์แล้วก็ไปชู3นิ้วถ้ามาเปรียบเทียบกับกรณีของคุณแพทองธารชูนิ้วมือทำมินิฮาร์ทสองข้างเลยควรจะต้องมีการถูกตรวจสอบให้มันเป็นไปในมาตรฐานแบบเดียวกัน
เออ ชู3 นิ้วเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองนะ ชูมินิฮาร์ท เอาเหมาะไม่เหมาะอันนี้ผมว่าถกเถียงกันได้นะ
ค่ะ
ชุดขาวคือชุดเขาเรียกเครื่องแบบปกติขาว เหมือนกับข้าราชการนอกราชการนะใช่ไหมน้องไบร์ทข้าราชการการเมืองอ่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้าถ้าจะไล่กันแบบนี้นะ จริงๆ ไปย้อนดู ใส่ชุดปกติขาวเนี่ยไปทำท่าอะไรก็ต้องเยอะ เต็มไปหมดเลย เอาไปย้อนดู ทุกพรรคเลย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงทำท่านะ
ค่ะ
ทีมงานเดี๋ยวลองไปค้นดูก็ได้ แต่ประเด็นนี้คุณเรืองไกรมันมีหลักกฎหมายเหรอ
คือคุณเรืองไกรยกข้อ17ข้อ 21
เข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมจริยธรรมข้อ17กับ21ข้อ17
ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
เสื่อมเสียกิตติศักดิ์ ของการดำรงตำแหน่งโชว์มินิฮาร์ท ข้อ21
ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถและยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้และปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม
ข้อนี้ก็ต้องไปมีแบบแผนราชการว่าใส่ชุดนี้
ห้าม
ห้ามทำอะไร ที่มันไม่เหมาะสมใช่ไหม
ทีนี้คุณเรืองไกรก็บอกว่าการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมทั้งข้อ17และข้อ21ที่คุณเรืองไกรร้องเนี่ยเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้ว คดีหมายเลขแดงที่ 1/2567
เรื่อง
ก็คัดมาบางส่วนนะคะที่ระบุว่านอกจากนี้การกระทำของผู้คัดค้านทั้ง3ดังกล่าวยังเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมฐานการกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ จุดๆข้อ17 21อีกด้วยยกอันนี้มาว่าเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะ2ข้อนี้
นี่จะเป็นคดีประวัติศาสตร์อีกคดีหนึ่ง ยังไงต่อ
กรณีของคุณแพทองธารคุณเรืองไกรบอกว่าทำท่ามินิฮาร์ทแล้วชวนครม.ท่านอื่นทำด้วยเนี่ยแต่พอทีมงานทักท่านนายกก็ยิ้มรับแล้วบอกว่าลืมไปใส่ชุดขาวซึ่งครม.ที่กำลังยกมืออยู่ก็เอามือลงอย่างรวดเร็วแล้วรัฐมนตรีหลายคนทำตามท่านนายก
โดนไปด้วยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยะ คุณสมศักดิ์คุณภูมิธรรมอย่างนี้เป็นต้น
และมีรัฐมนตรีหลายคนไม่ได้ทำตามก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นต้น รัฐมนตรีแต่ละคนจึงเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์และสถานที่ เมื่อค้นหาคลิปจาก TikTok พบพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอชัดเจนทั้งภาพและเสียงจำนวนมากซึ่งสาธารณชนและประชาชนเข้าถึงได้โดยง่ายและมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางสรุปว่า
การที่นางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีที่ร่วมถ่ายรูปที่ทำเนียบรัฐบาลและเป็นผู้เชิญชวนให้คณะรัฐมนตรีร่วมทำท่ามินิฮาร์ทขณะใส่เครื่องแบบราชการชุดปกติขาวนั้นจึงเป็นเหตุอันควรให้ปปช.ตรวจสอบก่อนว่าการกระทำดังกล่าวของคุณแพทองธารเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ และกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ในการดำรงตำแหน่งนายกและเป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17 ข้อ 21 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 หรือไม่
ยื่นกับ
ปปช.ค่ะส่งไปแล้วทาง
ปปช.
EMS
ยื่นปปช.เลยปปช.เนี่ยเขาจะพิจารณาไต่สวนถ้ามีมูล และถ้ามีมูลเขาจะแจ้งข้อหาแล้วส่งไปศาลฎีกานะ
ค่ะ
ศาลฎีกาคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเหมือนจากที่คุณปรินาโดนมา
คุณช่อ
คุณช่อมาอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม โอ้ย ถ้ามันเกิดการร้องไปปปช.จริงน่าระทึกใจมาก และนี่จะเป็นภาพที่ถ่ายหน้าตึกทำเนียบรัฐบาลชุดขาว วันรับตำแหน่งครม.เรื่องที่สองนะ ที่ไปถึงปปช.เรื่องก่อนหน้านี้ต้องไปจำได้ไหม
ค่ะ อ๋อเรื่องลุงป้อมไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมคะเรื่องลุงป้อมนาฬิกา ท่านยกมือขึ้นมาบังแดด
บังเอิญแสงเข้าตา
บังแดด
เห็นแหวนก่อน และเห็นนาฬิกา
ค่ะ
จำได้ไหมไอ้ทีมงานไม่ทันเลย โดนร้องปปช.นะ
ใช่
เรื่องนาฬิกาแต่มีการชี้แจงได้ว่ายืมเพื่อนมา
ใช่ค่ะ นาฬิกายืมเพื่อน
ปปช.ยกคำร้องนะ นี่จะเป็นเหตุการณ์ถ่ายรูปเหตุการณ์ที่สอง
ซึ่ง
ซึ่งนำมาสู่การร้องปปช.นะ
นี่ค่ะ นี่
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้ค่ะเหตุการณ์นี้ มีหน้าวันที่คุณแพทองธารครม.ชุดนี้ถ่ายไม่มีใครยกมือขึ้นมาบังแดดเลยนะคะ
ถ้าบังแดดอาจจะโดนเห็นแหวนเพชรหรืออะไรไงใช่ไหม หรือนาฬิกา อันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นมินิฮาร์ทโดนเลย เรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ค่ะ
อ้าว
ร้องแล้วเรียบร้อยส่งหนังสือถึงปปช.ทาง EMS ค่ะ
อ้าว แหม การเมืองมันสนุกจริงๆนะ น้องไว้ว่าสนุกไหม
ค่ะ ร้องรายวันเลย
สนุกพอๆกับเรื่องร้านตัดผมที่อยุธยาเลย อ้าวมากันต่อไป ท่านผู้ชม อันนี้นายกจะว่ายังไงเนี่ย
ท่านนายกบอกว่าสงสารท่านนายกบ้าง
ฮะ
แบบที่ท่านชอบพูดค่ะท่านก็ไม่ได้อยากมีคดีตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดี
ลูกยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ
คุณเรืองไกรอาจจะไม่ครบ รูปที่ท่านนายก ถ้าจะแบบนี้เนี่ย ที่อยู่ในรถ ในระหว่างที่ก่อนจะไปเข้าเฝ้า
อ๋อ มีคุณภูมิธรรมด้วย
แล้วก็เอียงตัวกันเซลฟี่
ใช่ในรถมีคุณภูมิธรรมมีคุณสุริยะมีคุณอนุทิน
เสื่อมเสียไหม
แต่ไม่ได้ทำท่าอะไร
ไม่รู้มันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้อีกแล้ว ใช่ไหม อ้าวแต่นี่ก็เป็นกระบวนการของการร้องซึ่งอย่างที่บอกไปท่านผู้ชม ใน